แจกแจงราคาของ Honda CR-V รุ่นใหม่กันหน่อยนะครับพอเริ่มต้นกันด้วยรุ่นท็อปก่อนนะครับก็คือตัวเครื่องยนต์ไฮบริด e:HEV รหัส RS นะครับคมเข้มทีเดียว ขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยจะมี 5 ที่นั่งนะฮะคือจริงไฮบริดก็เป็น 5 ที่นั่งทุกรุ่นย่อยนะฮะราคา 1,729,000 บาท รุ่นรองลงมา e:HEV ES นะครับราคา 1,589,000 บาทนะครับถัดมาคือรุ่นเบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตรนะครับ EL ขับเคลื่อน4ล้อ 7 ที่นั่งมาเต็มๆเลยนะฮะ 1,649,000 บาท รุ่นรองลงมาคือ ES นะครับขับเคลื่อน4ล้ออยู่แต่ว่าจะเป็น 5 ที่นั่งนะครับสำหรับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร ราคาอยู่ที่ 1,599,000 บาท และสุดท้ายรุ่นพื้นฐานคือรุ่น E นะครับขับเคลื่อน2ล้อ 5 ที่นั่งราคา 1,419,000 บาทครับ เอาละครับเมื่อกี้ก็เราเพิ่งเสร็จจากงานเปิดตัวนะครับเปิดผ้าคลุมกันมาหมาดนี่คือ Honda CR-V รุ่นใหม่นะครับเรียกว่าใหม่แกะกล่องทั้งคันนี้ หน้าตาเขาเรียกว่าคมเข้มกว่าเดิม เพราะว่านี่คือครั้งแรกที่ CR-V มีรหัส RS นะครับรหัส RS เนี่ยจะเป็นตัวท็อปของเขา เดี๋ยวจะมาดูรอบคันว่า RS ทั้งทีมีความคมเข้มยังไงบ้าง หล่อขึ้นขนาดไหน และเครื่องยนต์เขาเป็นยังไง มาชมกันเลยครับ ทีนี้เรามาดูด้านหน้าของ Honda CR-V ก่อนนะครับวันนี้ว่าเขาเป็นรหัส RS ทั้งทีมีมาดหล่อตรงไหนบ้างนะครับนี้คือเห็นว่ากระจังหน้าของเขาเนี่ยเป็นลักษณะสีดำสนิทนะครับแล้วก็โลโก้ RS ตรงนี้โหตรงนี้เดี๋ยวบอกว่าตรงนี้เป็นรุ่นเนี่ย e:HEV นะครับเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับเป็นตัวท็อปนะฮะแล้วเขาก็ โลโก้ของเขาจะเป็นสีน้ำเงินขอบสีน้ำเงินด้วยแบบนี้นะครับผมดูแล้วรู้สึกว่ารูปทรงเขาเนี่ยน่าจะเปลี่ยนไปพอสมควรโดยเฉพาะด้านหน้าของ CR-V นะครับมีการเปลี่ยนแปลงโดยชัดเจนนะครับแล้วก็คือถึงไม่ใช่ RS เนี่ยก็เห็นได้ชัดว่านี่คือรถรุ่นใหม่จริงๆหน้ารถเขาได้มีความกว้าง แล้วก็ดุดันมากกว่าเดิมอย่างชัดเจน เป็นสไตล์ใหม่ของ Honda CR-V และนี่คือตัวท็อป RS เข้มสปอร์ตครับ เอามาดูส่วนท้ายตัวถังของเขาบ้างนะครับส่วนท้ายเนี่ยผมอยากจะบอกว่าโอเคเขาก็มีความคมเข้มมากกว่าเดิมสไตล์ RS นะครับแต่ว่า feeling โดยรวมก็มีความใกล้เคียงกับรุ่นก่อนหน้านี้ฮะอย่างที่เห็นได้ชัดว่าไฟท้ายเขาเป็นลักษณะแนวนอนก่อนผสมแนวตั้งเป็นตัว L แบบนี้ก็เป็นรูปแบบคล้ายๆกับรุ่นก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นลูกด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะแต่ด้านหลังก็ยังเป็น feeling มาดบึกบึนแล้วก็ใหญ่โตสไตล์ CR-V นะครับแต่พอเป็น RS แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาจะเพิ่มองค์ประกอบต่างๆนะฮะมันจะเป็นท่อไอเสียหรือว่าชุดแต่งต่างๆเนี่ยเขาจะมีเพิ่มเข้ามาพอสมควรนะครับแล้วก็ที่โลโก้ระบุว่านี่เป็นรุ่น All Wheel Drive นะครับที่เป็นครั้งแรกที่รหัส e:HEV Hybrid เนี่ยเขาขับเคลื่อน4ล้อจะเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันเลยครับ โอเคที่ว่าครับพอเป็นรหัส e:HEV ขับ 4 ครั้งแรกของ CR-V นะครับอ๋อเนี่ยฮะก็คือนี่คือเครื่องยนต์ของ CR-V แบบ e:HEV นะครับเป็นไฮบริดนะครับคือตัวประกอบด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2 ลิตรนะครับกำลังสูงสุด 148 แรงม้านะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าเขามีกำลังสูงสุดถึง 184 แรงม้ากำลังสูงสุดรวมทั้งระบบเนี่ยอยู่ที่ 207 แรงม้าก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวและนี่คือรุ่นท็อปนี่เขาจะเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออย่างที่ว่าไปแล้วนะครับผม อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงของเขาเนี่ยเขาเคลมว่าอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 20.8 กิโลเมตรต่อลิตรแต่ว่า 20.8 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยจะต้องเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อแบบนี้อัตราสิ้นเปลืองจะลดลงมาเล็กน้อยจะอยู่ที่ 19 กว่าๆกิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่าประหยัดมากๆสำหรับเครื่องยนต์ที่มีพละกำลังขนาดนี้แล้วก็ขับเคลื่อนตัวถัง SUV ขนาดใหญ่แบบนี้ 19-20 กิโลเมตรต่อลิตรหาไม่ได้จริงๆครับ คราวนี้ก็หนึ่งในสิ่งที่บ่งบอกความเป็นรหัส RS ตัวท็อปของเขานั่นคือล้อแม็กสีดำสนิทนะฮะคมเข้มและไม่พอนะขนาดเขาให้มาใหญ่ถึง 19 นิ้วนะฮะโอ้โหหาไม่ได้ง่ายๆที่ Honda เขาจะให้ล้อแม็กขนาด 19 นิ้วแบบนี้อยู่ในคันนี้แหละฮะ CR-V RS e:HEV ขับ 4 รุ่นล่าสุดเนี่ยนะฮะล้อแม็กเขาเนี่ยก็เน้นสไตล์ RS นะครับก็คือสีดำคมเข้มดีทีเดียวนะฮะแล้วก็ยางมิชลินนะฮะของ ยี่ห้ออะไรเนี่ยLatitude Sport 3นะฮะก็ถือว่าเป็น เหมาะกับตัวรถดีนะฮะล้อแม็กขนาด 19 นิ้วแล้วก็อยู่ในรุ่นท็อป RS เท่านั้นครับ โอเคฮะลองเข้ามานั่งในห้องโดยสารนะฮะก็เรียกว่าโอ้โหนี่แหละคือสไตล์ใหม่ล่าสุดของ Honda นะครับเราอาจจะคุ้นเคยมาแล้วจากHonda Civic นะครับนั่นคือเป็นลักษณะแบบช่องแอร์รังผึ้งซ่อนอยู่ข้างในนะครับแล้วก็สามารถปรับทิศทางแอร์ด้วยการใช้กระเดื่องแบบนี้นะครับแล้วก็มีระบบความปลอดภัยมากมายตามสไตล์ตัวท็อป RS ซึ่งเราอาจจะทราบแล้วก็ดูไปแล้วในเว็บไซต์นะครับผมแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่น่าเสียดายมากๆสำหรับรุ่น e:HEV นั่นคือว่า รุ่น e:HEV เนี่ยจะไม่มีทางเลือกเบาะนั่งแบบ 3 แถว 7 ตำแหน่งนะฮะเขามีแค่เบาะ 2 แถว 5 ตำแหน่งเท่านั้นนะครับผมคือเขาบอกว่าด้วยข้อจำกัดทางการใช้งานแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะเรื่องของการติดตั้งระบบขับเคลื่อนเนี่ยแล้วก็รวมถึงชุดแบตเตอรี่ที่มีอยู่ด้านหลังด้วยเพราะฉะนั้นเขาทำให้ไม่มีเบาะแถว 3 นะฮะก็ถือว่าถ้าใครอยากได้เครื่องยนต์ที่ล้ำสมัยแล้วก็การใช้งานที่ทันสมัยแรงและประหยัดในตัวบางทีอาจจะต้องยอมโดยสารกันแค่ 5 คนไปก่อนแต่ถือว่าแค่นี้ก็ให้มาครบครันดีแล้วนะครับแล้วหลังคาซันรูฟก็ให้มาด้วยแล้วก็ระบบไฟหน้าก็เป็นแบบพิเศษนะครับผมแล้วก็สามารถเวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมีไฟส่องสว่างมาด้วยนะครับผมเป็นอุปกรณ์ที่ให้มาเฉพาะรุ่น RS เท่านั้นนะครับมีอุปกรณ์หลายอย่างติดตั้งมาให้นะครับวันนี้แค่นี้ก็ถือว่าครบครันดีทีเดียวสำหรับ Honda CR-V RS e:HEV ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้ครับ เมื่อกี้เรามาดูตัวท็อปของ RS บ้างครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนคันมาบ้าง ซึ่งเป็นทางเลือกอีกหนึ่งเครื่องยนต์ของเขานั่นคือครั้งแรกเหมือนกันที่เข้ามาใช้เครื่องยนต์บล็อกนี้นะนั่นคือเบนซินเทอร์โบขนาด 1.5 ลิตรนะถ้าจำก็ได้เนี่ยรุ่นที่แล้วเขามีทางเลือกคือเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตร แล้วก็ดีเซลนะครับผมดีเซล 1.6 ลิตรนะครับผมทางนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เขานำเครื่องเบนซินเทอร์โบมาใช้นะครับกำลังสูงสุดเขามีทั้งหมด 190 แรงม้านะก็ว่าแรงม้าก็ไม่มากไม่น้อยแต่เน้นแรงบิดที่มากพอสำหรับตัวถังแบบนี้นะครับผมอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยเขาเคลมไว้ที่ ประมาณ 14 กว่ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับผมถ้าขับเคลื่อน 4 ล้อเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองจะ drop ลงมาหน่อยอยู่ที่ประมาณ 13 กิโลเมตรต่อลิตรกว่าๆก็ถือว่าอาจจะเป็นการสิ้นเปลืองที่พอรับได้เหมือนเครื่องยนต์เบนซินทั่วไปเมื่อก่อนนะครับผมทีนี้อาจจะมีประโยชน์ของเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับคือเขาสามารถ modify ได้นะฮะคือถ้าเบนซินเทอร์โบนี่คิดว่าน่าจะอู่หลายเจ้าน่าจะคุ้นมืออยู่แล้วอ่ะนี่ก็ผมพูดเอาไว้เฉยๆนะฮะว่าถ้าเผื่อใครต้องการจะมีสมรรถนะมากขึ้นก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากเท่าไหร่สำหรับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบอันนี้นะครับผมคราวนี้มาดูกันว่าแม้จะเป็นรุ่นรองนะฮะแต่ว่าเขามีหน้าค่าตากันบ้างเรามาชมกันเลยครับ โอเค มาดูหน้าตาใกล้ๆของรุ่นเบนซินเทอร์โบนะครับผมว่าโดยรวมก็ยังมีความคมเข้มสไตล์ CR-V รุ่นใหม่นะครับจากหน้าขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็นี่โลโก้เขา เหมือนจะสีเงินรมดำนิดๆนะฮะสปอร์ตไปอีกแบบนะฮะก็ว่าไฟหน้าอะไรต่างๆ ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะฮะก็เป็นสไตล์ที่อาจจะดูดุดันย่อมลงมาจากรุ่น RS แต่ว่าโดยรวมก็จะมีcharacter ของ CR-V รุ่นใหม่นะครับโอเคนะฮะสำหรับตัวถังส่วนท้ายเนี่ยเราก็เพราะว่าก็มีความเรียบง่ายขึ้นนะครับผมที่ตัว RS แต่ว่าการจะวางไฟท้ายต่างเขาก็มีลีลาใช้ได้นะครับไฟนี้เป็นไฟทรงแถบนะฮะแนวนอนแล้วก็เป็นแนวตั้งแบบนี้นะฮะคล้ายรุ่นที่แล้วแต่ว่าเขาก็มีสปอยเลอร์มาให้นะฮะคือรูปทรงก็จะเรียบง่ายขึ้นหน่อยผมเชื่อว่าถ้าใครเน้นความแรงแบบเทอร์โบนี่อาจจะต้องไปตกแต่งตัวถังเพิ่มเติมนะฮะแต่นี่ถือว่าสิ่งที่เขาให้มาก็มีความบึกบึนแล้วก็ผสมมาตรหรูหราที่ใช้ได้เลยครับสำหรับ CR-V เทอร์โบคันนี้ครับ เอาละนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีเฉพาะในรุ่นเบนซินเทอร์โบนั้นก็คือเบาะนั่งแบบ 3 แถวนะฮะ7ตำแหน่งนะครับดูกันว่าเขาจะพับไงผมเอ๊ะแบบแถว 2โอ้โหนี่มาทั้งแผงเลยนะไม่ใช่นะฮะพับ เบาะลงมาแล้วก็กระโดดขึ้น เออก็ได้อีกหน่อยนะฮะ ลองขึ้นมานั่งดูนะฮะก็พบว่า เขาก็ ผมว่าก็นั่งได้สบายพอสมควรนะแต่ว่า เบาะแถว 2 อาจจะต้องเผื่อแผ่พื้นที่เล็กน้อยนะฮะก็ถือว่าเป็นอรรถประโยชน์ที่มีให้เฉพาะรุ่นเบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตรเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นรุ่นไฮบริดก็จะไม่มีเบาะนั่งแถว 3 แบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกนิดหน่อย อยากได้อรรถประโยชน์เต็มที่ก็ต้องใช้เครื่องยนต์บล็อกนี้ หรือว่าถ้าจะเป็นการใช้งานเครื่องยนต์ที่ทั้งแรงและประหยัดก็อาจจะต้องลดทอนเรื่องจำนวน อาจจะต้องลดทอนเรื่องจำนวนของเบาะนั่งลงเล็กน้อยครับ โอเคทั้งหมดนี้ก็เป็นการมาทำความรู้จักและก็รีวิวกันคร่าวๆครับสำหรับ Honda CR-V รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเลือก เครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ e:HEV และเราเจอกันระดับแรกเป็นตัวท็อปของเขาเครื่องยนต์แรงและประหยัดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ตัวเลขการประหยัดที่เฉลี่ยระดับที่ 19-20 กิโลเมตรต่อลิตร เชื่อว่าไม่น่ามีเครื่องยนต์ของ CR-V คันไหนทำได้นะครับหรือจะมาที่ความแรงของเขากับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะขนาด 1.5 ลิตร ก็ว่าเป็นความคุ้มค่าอีกแบบหนึ่งความคุ้มค่าอย่างหนึ่งก็คือเขามีเบาะนั่งถึงสูงสุดนะครับถึง 7 ตำแหน่งนะครับ3แถว 7 ตำแหน่งก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจเช่นกันนะครับ สองคันนี้ผมคิดว่าดูคร่าวๆแล้วด้านออปชันเขาก็ให้มาเต็มที่ Honda Sensing ทุกรุ่น ซึ่งเป็นออปชันสมัยใหม่ของ Honda ให้มาทุกรุ่นเท่าเทียมกัน แล้วก็โดยเฉพาะรุ่นท็อปนะครับเขาก็ยิ่งมีกล้องมองรอบคันอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นใครอยากจัดตัวท็อปผมว่าก็เป็นความคุ้มค่าอีกอย่างหนึ่ง ราคาของเขาก็ไม่ต่างจากเดิมมากเท่าไหร่ประมาณ1ล้าน6 1ล้าน7นะครับผมส่วนคันที่เบนซินก็อยู่ที่ประมาณ 1 ล้านกลางๆ ไม่ถึงนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความคุ้มค่า แล้วก็น่าสนใจเป็นทางเลือกที่ไม่น่าพลาดอย่างยิ่งสำหรับ Honda CR-V รุ่นล่าสุดครับ